ชุมชนส่วนใหญ่ปลูกข้าวเป็นจำนวนมาก ซึ่งผลพลอยได้จากข้าวก็คือแกลบ แต่ที่มีประโยชน์มากกว่าแกลบก็คือรำข้าวนั่นเอง เราจึงอยากเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชน โดยเรามีความปรารถนาที่จะนำเวสต์เหล่านี้มาเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชน โดยการนำมาทำเป็นสารช่วยแตกกระจายตัวในยาเม็ด ซึ่งผลงานนี้ได้นำงานวิจัยของอาจารย์อัษฎางค์พลนอกมาต่อยอด จึงเกิดเป็น Rice Bomb ซึ่งเราจะนำรำข้าวที่ผ่านกระบวนการรีดเอาไขมันออกเรียบร้อยแล้ว โดยเราจะนำรำข้าวนี้มาเป็นสารช่วยแตกกระจายตัวในยาเม็ด สารช่วยแตกตัวคือส่วนสำคัญในยาเม็ด มีหน้าที่ช่วยให้ยาเม็ดแตกกระจายตัวเป็นผง เมื่อสัมผัสกับของเหลวในทางเดินอาหาร ทำให้ตัวยาละลาย และถูกดูดซึมไปออกฤทธิ์ได้ดี โดยตลาดยาในไทยมีมูลค่าถึง 136,800 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นโรงพยาบาล คลินิก และร้านขายยา ซึ่งยาเม็ดเป็น 70% ของตลาดยาทั้งหมด โดยส่วนประกอบในยาเม็ดจะมีตัวยาสำคัญต่างๆ แต่ที่เราสนใจคือสารช่วยแตกกระจายตัว ซึ่งมี 2-20% โดยเราจะทำการวิจัยการใส่รำข้าวให้กับโรงงานยา และพัฒนาตำรับยาให้กับโรงงานยา เราจะนำรำข้าวเข้าสู่ตลาดโดยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน Target Market SOM ของเราคือ 3 บริษัทหลักในไทย SAM ของเราคือ 10 บริษัทหลักในไทยและต่างประเทศ และ TAM ของเราจะขยายตลาดไปยังทั่วโลกถึง 20,000 บริษัท partner ของเราได้แก่ โรงสีข้าว โรงผลิตน้ำมันรำข้าว บริษัทขนส่ง และ OEM Key Result ได้แก่ รำข้าว นักวิจัย ห้องปฏิบัติการ พนักงานขาย และเงินทุน ช่องทางการขายของเรา เราจะใช้เซลล์ ซึ่งหมายถึงนักวิจัย ไปคุยกับโรงงานยา เพื่อให้เข้าใจโมเดลธุรกิจมากขึ้น และเราจะมีการจัดบูธทำเว็บไซต์ บอกเกี่ยวกับข้อมูลของรำข้าว แผนธุรกิจของเรา เฟสแรกเราจะใช้กับยาที่หมดอายุสิทธิบัตร เช่น พาราเซตามอล เฟสต่อไปเราจะใช้กับยาชนิดอื่น ๆ ที่มีราคาสูง และผลิตภัณฑ์อาหารเสริม และเฟสสุดท้าย เราจะกระจายรำข้าวไปยังตลาดต่างประเทศ